สวัสดีครับ
อ๋อโอ้สวัสดีครับ
เป็นอะไรมาครับ
เอ่อเมื่อคืนนอนตกหมอนครับคุณหมอปวดคอมากเลยครับ
อ๋อไหนหมอดูไหนครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
โอ้ใช่ครับคุณหมอโอ้โห
โอ้อย่างนี้ต้องโดนต่อยสักทีสองทีนะครับต้องโดนต่อยสักทีสองทีนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
คุณหมอครับผมจะมารักษาเนี่ยจะให้ผมมาโดนต่อยเจ็บตัวเพิ่มอีกทำไมล่ะครับเนี่ย
ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้เป็นการต่อยเพื่อการรักษานะครับ
ต่อยเพื่อรักษาคุณหมอตลกหรือเปล่า
ใช่ครับผม เดี๋ยวผมจะไขคำตอบให้ดูนะครับ ที่เราต่อยเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้ครับในการต่อย
ครับ นี่มันผึ้งนี่ครับ
ใช่ครับ
แม่คุณโจ๊กเกอร์
หมออย่ามาล้อผมเล่น
อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปนะครับเพราะว่าผึ้งที่เขานำมาใช้ในการบำบัดโรคไม่ใช่ผึ้งทั่วไปที่เราจับมาตามป่าตามเขานะครับท่านผู้ชมแต่เป็นผึ้งที่ใช้ในการรักษาโดยเฉพาะพันธุ์อิตาเลียนซึ่งมีการวิจัยมาแล้วว่าช่วยรักษาหรือบรรเทาอาการของโรคบางโรคได้ผลดีทีเดียวครับพี่น้อง
ศาสตร์เนี่ยจะมีประมาณ สามพัน ปีที่แล้วนี่จะเป็นศาสตร์ทางของประเทศจีนและเป็นศาสตร์ของภูมิปัญญาชาวบ้านที่ใช้ผึ้งในการรักษาโรคแล้วก็มาบวกกับทฤษฎีของการแพทย์แผนจีนในการฝังเข็ม
ครับ อืม ฮะ
ใช้ร่วมกันก็เลยทำให้เกิดมาเป็นการฝังเข็มด้วยเหล็กในผึ้งขึ้นมา
แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าผึ้งตัวเล็กๆที่นอกจะช่วยผสมเกสรขยายพันธุ์พืชแล้วจะมีฤทธิ์มหัศจรรย์สามารถนำมาบำบัดรักษาโรคได้อีกด้วย
โรคโดยทั่วไปเลยนะครับที่คนไข้มาเนี่ยเยอะก็จะเป็นโรคของกลุ่มอาการปวดต่างๆปวดเอวปวดหลังนะครับ
ครับ ครับ
หมอนกระดูกทับเส้นประสาทปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมพวกนี้
ครับ
นะครับก็มารักษากันเยอะนะ
ไม่ครับ
และก่อนจะทำการรักษาทุกครั้งเขาก็จะต้องทดสอบพิษผึ้ง
หมอ
กับคนไข้ก่อนนะครับ
อันนี้อันนี้เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับผม
ว่ามีอาการแพ้หรือไม่
คุณโจ๊กเกอร์เห็นรอยนูนๆนี่ไหมครับถ้ามันกว้างเกินห้าเซนติเมตรเนี่ยเราจะถือว่าไม่ผ่านนะครับ
ครับ อืมอันนี้ประมาณห้ามิล
ผ่านฉลุยครับ
รักษาได้
ใช่ครับได้ครับ จุดนี้นะครับ
ครับโอ้โอ้โอ้ใช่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 
ตัวนี้นะครับที่ปวดปวดมากเลยนะครับ ตรงนี้
ครับผม
ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ผึ้งต่อยเองเลย
แล้วข้อแตกต่างมันจะเป็นยังไงครับ
ครับก็ถ้าเราให้ผึ้งต่อยอย่างเงี้ยทั้งตัวเลยก็จะกลับว่าเราใช้พิษผึ้งเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มการรักษาก็จะได้ผลที่ค่อนข้างจะไวกว่านะครับแล้วอีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือคล้ายๆกับที่เราเทสเมื่อกี้คือการดึงเหล็กในออกมานะครับเราทำการฝังตามจุดที่เราต้องการตัวนี้ก็พิษผึ้งจะน้อยลงไปประมาณ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ผมใจเกินร้อยแม่นแม่เลยคุณหมอไม่ต้องจิ้มนะเอาผึ้งเนี่ยใส่เลย
เอาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม โอ้โห โอ้
เป็นไงครับ
โห
เป็นร้อยเลยใช่ไหมครับวันนี้
คันอะ
คันนะครับ
เจ็บด้วย
คันนะเดี๋ยวผมนวดให้นะ
น้ำตาเล็ดเลยครับคุณหมอ
จุดนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวหมอจะเริ่มฝังผึ้งแล้วนะครับนิดนึงนะไม่ต้องเกรงนะครับไม่ต้องกลัว
เออผม
นะครับ
โอ้โหคุณหมอ
เป็นไงครับ ไหวไหมครับ
ไงครับมาครับ
ไหวนะไม่ไหวไงบอกหมอนะ
คุณหมอครับแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยอีกกี่วันมันถึงจะหายบวมครับเนี่ย
อ๋ออาการบวมก็จะประมาณวันถึงสองวันนะครับแล้วก็จะยุบนะครับ
โอเคครับแหมรู้สึกดีขึ้นเลย
โอเคขึ้นแล้วนะ โอเคนะ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม